That's crazy.
สบายดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านนะครับ สวัสดี FC และบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับผม วันนี้กับบ่าวปีเตอร์จะมารีแอคชั่นคลิปให้พี่น้องได้รับชมนะครับผม อยู่ที่ถนนคนเดินนะครับผม ถนนคนเดินอยู่ที่เยาวราชนะครับ ตอนกลางคืนนะครับผม ชาวต่างชาติหนาแน่นมากๆเลยนะครับ แทบจะเดินไม่ได้นะครับท่านผู้ชม ก่อนอื่นบ่าวปีเตอร์จะมารีแอคชั่นคลิปของบ่าวกีแหลงนะครับผม คลิปและภาพเสียงนะครับ ขออนุญาตด้วยเด้อครับผม อยากให้พี่น้องได้รับชมต่อนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เป็นกำลังใจกับบ่าวปีเตอร์ด้วยนะครับผม ก็ฝากช่องบ่าวกีแหลงด้วยนะครับผม แล้วก็ขออนุญาต FC บ่าวกีแหลงด้วยนะครับผม มารีแอคชั่นคลิปให้พี่น้องได้รับชมต่อนะครับผม ไปรับชมเลยครับผม
That's crazy.
สวัสดีนะครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆ FC บ่าวกีแหลง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนเยาวราชนะครับ ค่ำคืนนี้ก็จะมาอัปเดตนักท่องเที่ยวให้พี่ๆได้รับชมนำกันนะครับ ก่อนวันตรุษจีนนะครับ ถนนเยาวราชจะเปลี่ยนแปลงไปขนาดไหน ชาวต่างชาติจะมาชิมอาหารหรือว่าเริ่มมาเที่ยวฉลองตรุษจีนกันเยอะแยะขนาดไหนนะครับ เฮาก็ไปรับชมนำกันเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นค่ำคืนของวันพุธนะครับ บ่าวกีแหลงมาวันพุธนะครับ ที่ 22 มกราคม 2568 ขณะนี้ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ นักท่องเที่ยวที่บ่าวกีแหลงสังเกตเห็นนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นยุโรปนะครับ ช่วงนี้รู้สึกว่ายุโรปจะมาเที่ยวเมืองไทยเยอะมากๆนะครับ มากันเป็นกรุ๊ปทัวร์เลยนะครับ เมื่อนะครับชาวต่างชาติมาเห็นนะครับสิ่งนี้ที่เมืองไทยขนมไทยนะครับ กลุ่มใหญ่เลยนะครับจนได้ต่อแถวเลย แทบไม่เชื่อว่าจะชื่นชอบขนาดนี้นะครับหลายคน ลองซิมมาครับ มาถึงก็ถ่ายรูปกันเลยนะครับช่วงนี้ก็ ปิดป้ายแบบ สูงใหญ่นะครับเห็นบ่ เยาวราชเปลี่ยนไปแล้วนะครับกลางคืน ช่างสวยงามซะเหลือเกินนะครับ ส่วนใหญ่ก็เป็นต่างชาตินะครับ ที่มาเดิน ตรงนี้เป็นไซน่าทาวน์สักการะนะครับ มีแต่ฝรั่งนะครับพี่ แต่ฝรั่งทั้งนั้น เต็มอยู่เลย เยาวราชขายอะไรก็ได้ขายนะครับ ผลไม้บอนะครับ โรตีบอนะครับโอ้ยคนของสนุกใหญ่นะครับ ที่เยาวราช มาตรงนี้นะครับก็มีแต่ยุโรปนะครับ เยอะจริงๆนะครับยุโรปบุกเมืองไทยแล้วตอนนี้ แต่แถมมาเสือนะครับว่าจะมากันเยอะขนาดนี้
กินบ่คือหิวแต่ กินบ่
กินมาเลยเด้
หิว
ร้านนี้ก็จะเป็นนะครับ ก๋วยเตี๋ยวหลอด ก๋วยเตี๋ยวหลอดนะครับต่างชาติเต็มเลย ขายดีจริงๆ ตรงนี้ก็เริ่มใส่ชุดแดงมาเที่ยวเยาวราชแล้วนะครับ ใส่ชุดแดงสาวจีนแบบสวยงามแล้ว ใส่ชุดแดงรับโชคนะครับตามความเชื่อถือของ คนไทยเชื้อสายจีนนะครับหรือว่าตามความเชื่อถือของคนจีนนะครับ เบิ่งครับตรงแยกนี่ ไฟแดงตรงนี้นะครับ นี่ขนาดวันพุธนะครับพี่ๆวันพุธ ยังเยอะเลยถนนเยาวราชไม่มีวันเงียบเหงาครับ เข้าท่าฝรั่งนะครับช่วงนี้ สังเกตว่ามิตรนาฝรั่งข้างนั้นเห็นมั้ย โอ้ อันนี้ก็ฝรั่งเนี่ย ฝรั่งมาจากศรีสะเกษ ฝรั่งศรีสะเกษก็มานะครับตามภาษาบาลาวาตู อาหารไทยแต่ละร้านเนี่ยขายดีจริงๆ ฝรั่งทั้งนั้น เต็มเลยซอยนี่นะครับ แต่ จากถนน พระดุงดาวครับตัวนี้เป็นถนนพระดุงดาวครับ ซอยเล็กคนเต็มหนาแน่น ออกมาจากถนน พระดุงดาวนะครับบอกเรื่องก็มาพังนี่นะครับ ถ้าบอกคนที่เยาวราชนะครับไม่มีวันเงียบเหงา โอ้โหแทบไม่เชื่อนะครับ ยิ่งใกล้วันตรุษจีนแล้วยิ่งมากันเยอะนะครับ บอกกันเลยนะครับถ้าจุดจีนจุดตรงนี้ เดินแทบไม่ได้ ปิดถนนไปเลยนะครับ ขนาดนี้นะครับตรงซอยนั่นเห็นบอก ออกมาเรื่อยๆ เริ่มขายมังกรเริ่มขายงูเริ่มขายสิงโตแล้วนะครับ ซื้อไปเล่น เห็นบอก ส่วนใหญ่ก็มีแต่ยุโรปนั่นแหละนะครับพี่ๆเดินถนนเยาวราช
ชาวเวียดนาม ชาวเวียดนามก็มี
เวียดนามก็มาใช่ไหม เวียดนามก็มาเวียดนามก็มานะครับ ร้านอาหารแต่ละร้านนะครับสังเกตคนไทยจะติดป้ายอย่างชัดเจนนะครับขายอะไรก็ไม่เอาเปรียบลูกค้านะครับไม่เอาเปรียบนักท่องเที่ยว เดินไปข้างหน้าก็จะเห็นรถติดนะครับ ตรุษจีนนะครับเริ่มตั้งแต่วันที่29หา30นะครับ มกราคม
นี่มากินเป็นครอบครัวเลย
บางคนก็มาเป็นครอบครัวนะครับฉลองตรุษจีน ฉลองไปก่อนแล้วนะครับยังไม่ถึง ไม่แผ่วนะครับฝรั่งเขารักเมืองไทย ไม่ใช่เยอะแต่ฝั่งนี่นะครับพี่ๆสังเกตดีๆนะครับ ฝั่งนั้นก็เดินแทบไม่ได้เห็นบอก เต็มถนน
ไปไหนเนี่ยก็ต้องแบบยอมเอ๋
แต่คนไทยไม่เคยมองข้ามนะครับความสวยงามของบ้านเมือง คือจะมีจุดทิ้งขยะนะครับ เห็นบอกต่างชาติเอานำขยะมาก็ทิ้งเป็นระเบียบนะครับเพราะว่า จัดไว้ให้เพื่อนแล้วนะครับ จะมีทุก 50 เมตรนะครับ50 หรือ 20 เมตรเนี่ย มีเรื่อยๆ ตัวนี้นะครับซอยไป MRT นะครับคนเต็ม MRT วัดมังกรได้นะครับตรงนี้ เดินไปเรื่อยๆยิ่งเยอะเรื่อยๆนะครับ
That's crazy.
สั่งได้นะครับ ครับผม ครับ
หมึกย่างร้านนี้ขนมปังร้านนั้น
ครับผมสั่งได้เลยฮะ ไข่หนึ่งเอ็นหนึ่ง ครับไข่หนวดลูกค้าชื่ออะไรฮะ
เยอะเกินนะครับ เยอะเกินเดินแทบไม่ได้ ขนาดมีตลาดเปิดใหม่เพิ่มนะครับยัง เยอะ ขนาดนี้เลย ทุเรียนก็มีผลไม้ก็มี ศูนย์รวมของอร่อยเยาวราชสตรีทฟู้ดระดับโลก อันดับต้นๆของเมืองไทยเลย เต็มจริงๆนะครับพี่ๆ
Hello, you want something?
ข จุดนี้เป็นจุดไฮไลท์ยอดฮิตนะครับ ผู้ใดมาก็ต้องมาที่นี่ เยาวราชซอย 11 คนจะเยอะที่สุดนะครับ ในเยาวราชนะครับ ซอยนี้นะครับ หน้าปากซอยเป็นแต่ยุโรป ยุโรปทั้งนั้นเห็นปะ เต็มหมดเลย ยุโรป นั่งกันกินใหญ่เลยนะครับ ซอยนี้ขายดีทุกร้าน
อันนี้ก็มารีแอคชั่นคลิปให้พี่น้องได้รับชมคือเก่าคือเดิมเนาะ แล้วก็ปีเตอร์ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนเด้อครับผม คลิปรีแอคชั่นของบ่าวขี้แลงนะครับ ขอกล่าวคำว่าสำบายดีและสวัสดีครับ